สวัสดีค่ะลูกดวงทุกท่านค่ะวันนี้เราจะมาให้องค์ปู่พญานาคนะคะอวยพรให้กับชีวิตเรานะคะเราตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงองค์ปู่นะคะแล้วมาดูว่าองค์ปู่พญานาคนะคะจะอวยพรสิ่งใดให้กับชีวิตเรานะคะทำจิตใจให้สงบอยู่ในพลังงานบวกพลังงานบุญพลังงานดีนะคะไพ่ใบที่หนึ่ง King of Cup ความสุข ความสบาย ความสำราญ นะคะองค์ปู่ประทานความสุขความสบายความสำราญคุณเป็นคนมีบุญบารมีมากๆเลยนะ นะคะไพ่ใบนี้โผล่ที่หน้าใครนะแปลว่าคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญ มีความเมตตาสูงเป็นคนที่อยู่ในพลังบุญสูงมากๆนะคะเป็นคนชอบช่วยเหลือคนให้ทำบุญทำทานนะท่านบอกว่าประทานความสุขให้คุณแบบล้นถ้วยนั่งอยู่บนบัลลังก์ความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์อปดันนะเอออุดมสมบูรณ์รอบทั่วตัวคุณไปหมดเลยนะคะแล้วก็ จะไม่มีสิ่งใดนะ มาทำร้ายทำลายคุณได้เลย อุปสรรคต่างๆนะองค์ปู่บอกว่าท่านขจัดให้ทั้งหมดเลย ต่อไปนี้นะจะประทานทุกอย่างที่คุณอยากได้จนคุณเลือกไม่ไหวเลย แก้วแหวนเงินทองความสุขโชคลาภวาสนาสิ่งใดที่คุณอยากได้ขอให้คุณอยู่ในพลังงานบวกนะคะแล้วก็อธิษฐานขอพรจากองค์ปู่ได้เลยองค์ปู่ประทานให้คุณน่ะใส่ถ้วยมาให้คุณเลยอ่ะเยอะเต็มไปหมดเลยนะคะเงินทองความสุขโชคลาภวาสนาคุณเลือกเอาเลยนะ เนี่ยต่อไปนี้ถ้าคุณอยากเก็บเงินคุณจะได้เก็บนะ คุณจะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้แล้วก็ทำบุญด้วยเพราะไพ่ใบแรกออกมาคุณเป็น King of Cup อ่ะคุณเป็นผู้ใจบุญอยู่แล้วอ่ะคุณเป็นคนชอบให้นะคะอยู่ในพลังงานบุญพลังงานบวกพลังงานดีนะคะงานการสิ่งใดที่คุณกำลังคิดจะทำอยู่นะองค์ปู่ประทานพรให้สำเร็จทุกงาน ต่อไปนี้การงานคุณจะรุ่งและพุ่งมากๆการเงินรุ่งความสุขรุ่งนะคะการงานก็พุ่งโอ้โหองค์ปู่ประทานพรแบบจัดเต็มมากๆเลยนะคะขอให้คุณนะพร้อมฝ่าฟันกับทุกอุปสรรคไปได้เลย องค์ปู่จะเป็นลมใต้ปีกนะคะคอยช่วยเหลือคอยเป็น backup ให้คุณนะคะคอย protect คุณทุกอย่างเลยต่อจากนี้ไปนะคะ อย่าลืมนะต้องอยู่ในพลังงานบุญพลังงานบวกเท่านั้นนะคะ Eight of Pentacles ใครมาเห็นไพ่ใบนี้นะตุ๊กบอกเลยว่าตั้งจิตอธิษฐานได้เลยนะถ้าคุณมีบุญบารมีเยอะนะเห็นไพ่ใบนี้นะไพ่ใบนี้สามารถได้รางวัลที่หนึ่งได้เลยนะคะ นะแต่คุณต้องอยู่ในพลังงานบุญพลังงานบวกนะจะได้โชคลาภวาสนาแต่ละคนได้ไม่เท่ากันนะพลังงานบุญเยอะได้เยอะนะอธิษฐานเอาเลยเนี่ย เหรียญใหญ่เหรียญโตโชคลาภวาสนา ไพ่โชคลาภถ้าอยากได้รางวัลที่หนึ่ง นะคะอยู่ในพลังงานบุญให้ได้แล้วอธิษฐานนะต้องเป็นคนมีบุญนะวันวันที่หนึ่งนะถ้าคุณสะสมบุญมาได้เท่าไหนคุณได้เท่านั้นนะแต่คุณจะได้โชคลาภวาสนาเมื่อคุณมาเห็น ไพ่ใบนี้นะคะ แต่ส่วนตัวตุ๊กนะ ถ้าเห็นไพ่ใบนี้ปุ๊บการงานตุ๊กจะพุ่งมากๆ ไม่ค่อยมีโชคกับเขา แต่ลูกดวงที่มาดูวันนี้มีแน่นอน เดี๋ยวตุ๊กเปิดไพ่แนะนำให้หนึ่งใบนะคะ ทำยังไงเอ่ยโชควาสนาเราจะเปิดรับรางวัลใหญ่ บางเวลาเราก็เจอกงเกวียนกงกรรม ที่มาตามหาเราจนเจอหาเวลาร่วมบวชพระทำบุญโลงศพ ถวายผ้าไตรชีวิตจะดีขึ้น ชีวิตจะรุ่งเรือง เปิดโชค เปิดลาภเปิดวาสนา องค์ปู่ประทานพรเงินก้อนใหญ่ก้อนโตให้กับคุณแล้ว ผู้ที่มาเห็นคลิปนี้ จงอยู่ในพลังงานบุญแล้วน้อมจิตอธิษฐานได้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ อธิษฐานต่อหน้าองค์ปู่ได้เลยนะคะ โชคลาภวาสนามาถึงคุณแล้วว่า อันนี้คือโชคใหญ่เงินก้อนใหญ่เลยนะคะ ขอให้เป็นดวงชะตาของคุณน้อมรับเอาได้เลยนะคะ คุณเป็นผู้โชคดีมากๆที่ได้มาเห็นคลิปนี้ องค์ปู่ประทานพรให้กับคุณผู้มีบุญบารมีสูง ขอให้เป็นบุญของคุณดวงของคุณนะคะ น้อมรับ สวัสดีค่ะ